รวมเกมมิ่งเกียร์ลดราคาได้สเปคโหดน่าใช้แต่ถูกลงกว่าเดิมประจำเดือนกันยายน บอกเลยว่าเดือนนี้เนี่ยเฟซคัดมาให้สำหรับสายเกมแบบเน้นๆเลยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้เอาไปใช้แน่นอน แต่จะมีตัวไหนบ้างเนี่ยกดไลค์กดติดตามแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกับ LOGA Garuda Pro Wireless เมาส์ไร้สายแบรนด์คนไทย ตัวนี้ชาวเกมเมอร์หลายๆคนเนี่ยก็หยิบไปใช้กันเนาะเนื่องจากราคาไม่ได้แรงมากเกินไป แล้วก็ได้สเปคที่เหมาะสมด้วย สเปคที่น่าสนใจส่วนแรกค่ะ คือตัวนี้เขาเป็นเมาส์เบา มีน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบห้า กรัม ตัว body ทำการเจาะรูรังผึ้งมาให้นะคะ แต่ว่าตรงตัว cover เราสามารถถอดเปลี่ยนได้ แล้วทางแบรนด์เองเนี่ยเขามีสีให้เลือกเยอะมากค่ะ พร้อมกับมีการขายกรอบเพิ่มด้วยสำหรับสเปคภายในตัวนี้เขาเลือกใช้เซ็นเซอร์เป็นของ PixArt สามสามเจ็ดศูนย์ สวิตช์ใช้ของ Kailh พร้อมกับยังรองรับ wireless ด้วยนะคะ เป็น wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ผ่าน ยู เอส บี Receive ชาวเกมเมอร์คนไหนที่ไม่อยากให้สายเนี่ยมารุงรังตอนเล่นเกม สามารถใช้ ยู เอส บี Receive ในการเชื่อมต่อได้เลยค่ะ ในส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากเขามีไฟ อาร์ จี บี นะคะ เฟซแนะนำว่าให้ปิดไฟไว้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสชาร์จทุกวันอยู่แล้ว เปิดไฟ อาร์ จี บี ไปได้เลยค่ะ ปัวปัวเวอร์สำหรับทรงของเมาส์เนี่ยเฟซว่าเหมาะกับมือผู้ชายพอสมควรนะคะ แต่ว่ามือผู้หญิงก็สามารถใช้ได้นะ จะเป็นเมาส์ทรง balance ค่ะ ทรงนี้ก็เป็นทรงยอดนิยมอยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ยจากเดิมนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ในช่วง Double Day หรือวันโปรโมชั่นภายในเดือนนี้ค่ะ จะลดเหลือเพียงแค่ สองพันสี่ร้อยหกสิบ บาท ก็ลดไปประมาณเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เขามีสีให้เลือกทั้งสีดำ สีขาว สีชมพู รวมไปถึงสีมิ้นท์ด้วย เฟซคิดว่าส่วนที่ลดไปเนี่ยเราสามารถไปซื้อ accessory เพิ่มได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น cover เอ่ย feet เมาส์ที่ทาง LOGA เพิ่งออกมาใหม่ ตรงนี้ก็จะประหยัดไปได้ประมาณนึงเลยค่ะ เอาส่วนต่างไปซื้อของเพิ่มเอา ถ้าใครกำลังจะเล็ง LOGA Garuda Pro อยู่เนี่ย เดี๋ยวเฟซจะแปะลิงก์ข้อมูลไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แต่จริงๆทางแบรนด์ยังมีตัวอื่นที่ลดเพิ่มด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นคิรินโป บ้านน้องแมว เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดให้ใต้คลิปเนาะ มาต่อที่อันดับที่ สี่ กับเมาส์ Logitech G Pro X Superlight Wireless ตัวนี้ชื่อเสียงเรียงนามเขามาแต่ไกลอยู่แล้วค่ะ และแน่นอนราคาก็ค่อนข้างสูงเลยเนาะ ถ้าใครเป็นสายเล่นเกมอย่าง Valorant เอย Apex เอย เมาส์ตัวนี้น่าจะอยู่ใน list ของใครหลายๆคนค่ะ ด้วยน้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสาม กรัม รองรับการใช้งาน Wireless รวมไปถึงเรื่องของเซ็นเซอร์นะคะ Hero ยี่สิบห้า เค ก็คือรองรับ ดี พี ไอ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย ตรงนี้ก็เลยทำให้คนที่เล่นเกมหลายๆคนเนี่ยอยากที่จะลองจับ Logitech G Pro X Superlight กัน แต่เรื่องของสเปคมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น มันมีเรื่องของรูปทรงด้วยค่ะ เมาส์ตัวนี้ก็จะเป็นเมาส์ทรง balance เฟซว่าการดีไซน์มันค่อนข้างจะมินิมอลมากๆ แล้วเขาไม่ได้มีไฟ อาร์ จี บี มาเลยทำให้แบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้ได้ยาวนานถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมง ถ้าเกิดใครกำลังแบบเฮ้ยอยากจะลอง Logitech G Pro X Superlight อยู่ ไม่อยากซื้อมือสอง อยากลองมือหนึ่งเลย แต่ว่าอยากได้ราคาถูกๆหน่อย ตอนนี้ถือว่านาทีทองเลยค่ะ พอเฟซไปเจอโปรใน Mercular นะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่จะลดเหลือเพียงแค่ สาม พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทุกคน ลดไปเกือบประมาณพันกว่าบาทอะเราสามารถเอางบตรงนี้เนี่ยไปซื้อ feet เมาส์เพิ่ม ซื้อแผ่นรองเมาส์เพิ่มก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปเลือกซื้อกันดูเนาะ มีทั้งสีขาว สีดำ แล้วก็สีชมพูมาเจนต้า แต่สีชมพูเนี่ยอาจจะลดราคาน้อยหน่อยค่ะ ต่อกับไอเทมที่ สาม อันนี้เฟซก็แนะนำเหมือนกันนะคะ เป็นคีย์บอร์ดจากทาง Akko รุ่น พี ซี เจ็ดสิบห้า บี Year of Tiger ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้เฟซเคยลงรีวิวไปแล้วในช่องค่ะ ถือว่าราคากำลังโอเคเลยเมื่อเทียบกับสเปค จะเป็นคีย์บอร์ด Mechanical Pre-built ขนาด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จุดเด่นของเขาเลยคือตัว body เอง Keycap เองทำการตกแต่งเป็นลาย Year of Tiger มาเฟซว่าแค่ Keycap เนี่ยมันก็คุ้มแล้วนะ ส่วนสเปคภายในของเขาก็ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ มีการ mod โฟมมาให้แล้วเรียบร้อย รองรับ Hot Swap สามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ แต่สวิตช์ที่ทาง Akko ใช้เองเนี่ยเป็นของแบรนด์เขา ตรงนี้เฟซว่า feel มันก็ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเพิ่ม ถือว่าประหยัดงบไปในตัวค่ะ ในด้านของระบบการเชื่อมต่อรุ่นนี้ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะ เขารองรับ wireless ด้วยค่ะ ทั้ง wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และบลูทูธว่าง่ายๆ คือสามารถเชื่อมต่อพร้อมกันได้ทั้งหมดเนี่ยถึง ห้า เครื่องเลยค่ะ ถ้าถามว่ามีส่วนไหนน่าสนใจอีกบ้าง ตัวนี้เขามีไฟ อาร์ จี บี นะคะ ไม่ใช่แค่แผงด้านหน้าแต่เป็นรอบ body เลยทุกคน คือถ้า body มันปิดไฟมันก็จะกลายเป็นสีแดง อันนี้ก็สวยอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเปิดไฟ อาร์ จี บี เพิ่มมันก็จะมีความแบบวูบวับวูบวับมากยิ่งขึ้น โดยรวมตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่าเขาเป็น Limited Edition มันน่าเก็บอยู่แล้วอะแถมในช่วงลดเดือนนี้เขาก็เอ้ย ราคามันค่อนข้างน่าสนใจเลย อันนี้เฟซก็ไปเจอโปรจากร้านเมอร์คิวล่ามานะคะ โดยปกติเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่ในช่วงวันที่ เก้า เนี่ยจะมีโปรลดราคาเหลือเพียงแค่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเนี่ยลงไปเทียบกับตัว Akko พี ซี เจ็ดสิบห้า บี ตัวปกติเลยค่ะ แต่อันเนี้ยมันมี cap แถมมาให้อะไรแล้วเรียบร้อย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม เฟซว่าราคาเนี้ยมันน่าสนใจมากๆ หากใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิป รวมไปถึงใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมรีวิวเต็มๆเนี่ย เดี๋ยวเฟซจะแปะไว้ให้ด้วยค่ะ และอันดับต่อมาของเราเฟซขอพาไปดูในฝั่ง custom keyboard กันบ้าง นั่นก็คือ Ikki หกสิบแปด Aurora R ทู ต้องขอแจ้งไว้ก่อนค่ะว่าอันนี้เขาจะขายเป็นแค่แบบ barebone เท่านั้นนะทุกคน เราต้องไปหาซื้อสวิตช์เพิ่ม ซื้อ keycap เพิ่ม หรือใครอยากเปลี่ยน stabilizer ก็ต้องไปซื้อเพิ่มเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้เฟซไปส่องส่องโปรมาแล้วก็เจอน้องลดราคาก็เลยคิดว่าเฮ้ยน้องน่าจะเหมาะสมอยู่นะ เราไปส่องสเปคกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นคีย์บอร์ด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีการแยกโซนออกมานิดหน่อย ในฝั่งของปุ่ม Navigation รวมไปถึงปุ่ม Arrow และเอกลักษณ์ที่เขาใส่เข้ามาก็คือเป็นตาสัญลักษณ์สีทองๆตรงนี้ จริงๆทางแบรนด์เขาเนี่ยมีขายจำหน่ายแยกด้วยนะคะ แต่ในตัว barebone ของเขาเนี่ยก็มีมาให้แบบสำเร็จรูปพร้อมใช้แล้ว ส่วนสเปคโครงสร้างด้านในเขาก็จัดเต็มมาให้เช่นเดียวกันค่ะ โดยโครงสร้างคีย์บอร์ดจะเป็นแบบ gasket นะคะ สามารถเลือกได้ทั้งซิลิโคน gasket หรือว่า Poron และในกล่องของเขาก็ยังมีซิลิโคนที่อยู่ระหว่าง พี ซี บี กับเพจมาให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเสียงจะออกมาไม่ดีหรือเปล่า และที่เฟซคิดว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะ flexible มากๆเลยก็คือตัวแผงวงจรของเขามีการตัด flex cut มาให้ รวมไปถึงเพจด้วยนะคะ ใครที่เป็นสายแบบ gasket flex หน่อยๆ ไม่หน่อยอะ flex มากๆ บอร์ดตัวนี้น่าจะรองรับสำหรับการใช้งานค่ะ ส่วนใครที่เกิด concern เรื่องของเสียงนะคะ อาจจะต้องมาโฟกัสที่เคสกันบ้าง ตัวนี้นี่เขาก็มีหลายสีหลายวัสดุให้เลือกค่ะ ก็จะมี Aurora Snow เขาจะใช้เป็นอลูมิเนียม top case ส่วนสี Fog Blue แล้วก็ Clear เนี่ยเขาจะใช้เป็นโพลีคาร์บอเนตแทน แน่นอนว่าแค่เปลี่ยนวัสดุนิดนึง เสียงของคีย์บอร์ดก็เปลี่ยนแล้วค่ะสำหรับเรื่องระบบการเชื่อมต่อตัวนี้ก็จะรองรับถึง สอง โหมดเลยนั่นคือแบบเสียบสายผ่าน Type C และการเชื่อมต่อแบบไร้สายบลูทูธค่ะ ใครที่อยากหา custom keyboard ไร้สายไปใช้สักตัวหนึ่งมีการแบ่งโซนดีๆ การดีไซน์สวยๆ ตัวนี้เฟซว่าน่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตัวเฟซก็ยังอยากได้เหมือนกัน ถ้ามีโอกาสจะมารีวิวให้ดูกันเนาะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของราคากันบ้างค่ะ ราคาปกติของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันสามสิบ บาท จะขายแค่แบบ barebone เฉยๆนะ แต่ในช่วงโปรโมชั่นจะเหลือเพียงแค่ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดไปเกือบประมาณแบบเกือบ สองพันนะพันกว่าบาท พันไปปลายๆเลยนะคะ ใครกำลังอยากลองเล่น custom keyboard เน้นการดีไซน์หน่อย ตัวเนี้ยมีขายยัน weight เลยทุกคน แล้วเขาฉลุลายมาสวยมากๆ ยังไงก็ลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ เดี๋ยวเฟซจะแปะลิงก์ข้อมูลลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะ มาถึงในไอเทมสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ค่ะ นั่นก็คือหูฟัง ROG CETRA True Wireless ตัวนี้ก็เพิ่งรีวิวไปแบบสดๆร้อนๆ เป็นหูฟัง True Wireless ไร้สายที่แบบเฮ้ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ เป็นหูฟังที่เหมาะสำหรับสายเกมที่ชอบเล่น พับจี อาร์ โอ วี หรือเน้นความไฟ อาร์ จี บี Gaming Gaming หน่อย ทาง อาร์ โอ จี เขาก็จัดสเปคมาให้ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i เดี๋ยวเฟซจะแปะคลิปรีวิวของเฟซไว้ให้ ในคลิปนี้ก็จะมาสรุปเป็นคร่าวๆให้ฟังเนาะ ส่วนแรกเลยก็คือตัวเคสของเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ มีไฟ อาร์ จี บี ลูกเล่นตรงโลโก้ของทาง อาร์ โอ จี เอง ตัว body จะออกไปในโทนดำ เน้นโชว์ความดุดันหน่อยๆ ส่วนสเปคของหูฟังเนี่ย ตัวนี้เขาจะมี driver อยู่ที่ สิบ มิล ระดับกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ แล้วแน่นอนว่าเขาเป็น wireless นะคะ เรื่องของ delay สำหรับสายเกมเนี่ย ถือว่ามีน้อยมากๆค่ะ ในคลิปรีวิวเต็มๆเนี่ยเฟซลอง test ไว้ให้แล้วด้วย เฟซว่าเป็นหูฟัง gaming ที่อยู่ในราคาแบบกลางๆ แล้วก็น่าสนใจมากๆค่ะ เรื่อง delay เนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆนะ หรือถ้าเกิดใครจะเป็นสายฟังเพลงก็สามารถใช้ได้ค่ะ เนื่องจากเขามีแอปพลิเคชัน สามารถปรับโทนเสียงได้หรือว่า อี คิว รวมไปถึงมีการตัดเสียงรบกวนได้นั่นคือ เอ เอ็น ซี เนาะ ถามว่าตัดจนหูดับไม่สนใจโลกขนาดนั้นไหม เฟซว่าตัดรบกวนไม่ได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรให้มาเลยเนาะ มาดูในฝั่งของราคากันบ้างดีกว่าค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย สามพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้ แต่ในช่วงเดือนเก้ามันจะลดลงไปอีกค่ะทุกคน จะเหลือเพียงแค่ สามพันหก หกร้อยเก้าสิบ บาท และอาจจะลงไปได้ถึงประมาณ สามพันห้าร้อย นะคะ ใครที่กำลังเล็งหูฟัง True Wireless อยู่แล้ว และรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องใช้เล่นเกมบ่อยๆ ตัวนี้เฟซก็แนะนำเช่นเดียวกันค่ะ หากใครสนใจเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะคะ กดไปดูกันได้เลยเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับรวมเกมมิ่งเกียร์ลดราคาประจำเดือนกันยายน เดือนนี้อาจจะราคาสูงสักหน่อยนะคะ แต่เฟซรู้สึกว่าเออราคาเนี่ยมันก็เหมาะสมกับคุณภาพของสินค้าที่เฟซหยิบมาด้วย หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะ แล้วก็ฝากติดตามช่วงนี้ในเดือนหน้าๆเฟซจะพยายามคัดเกมมิ่งเกียร์มาให้เยอะมากกว่านี้ค่ะ แล้วก็หลายๆ range ด้วย ใครชอบอะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เฟซจะได้เอาไปจัดอันดับในช่วงของเดือนหน้าเนาะสำหรับคลิปวันนี้มีประมาณนี้ค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าทุกคน บ๊ายบาย